สวัสดีครับ คุณกำลังชม SLEEPNORTH Channel สวัสดีทุกคนที่กำลังแดกข้าวแดกปลาแดกน้ำแดกอะไรก็ตามแต่พบกับผม SLEEPNORTH Channel ไอเพลงนี้เนี่ยใครหลายคนน่าจะรู้จักดีนะครับ โดยเฉพาะคนที่อยู่ในช่วงประมาณยุค เก้าสิบ อะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยผมเนี่ยจะเปิดเพลงนี้กับอีกเพลงหนึ่งชื่อว่าเพลงโลนะครับ ที่มันร้องว่าโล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 ดิสปาเกเลงลืสกเปอร์นะประมาณนั่นแหละครับ ซึ่งเปิดสองเพลงนี้เนี่ยหน้าห้องที่ผมเรียนอยู่แล้วก็ปะทะกันกับอีกห้องหนึ่งที่อยู่ติดกันนะครับ เปิดแบบตึมตึมโต๊ะตึมตึมต้มตึมตึมโต๊ะตึมตึมเออดีดีโยเออดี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 โยตุมตุมตุมโดยไม่คำนึงถึงเลยว่าไออาคารที่ผมเรียนอยู่เนี่ยแม่งอยู่หน้าโรงเรียนอ่ะคือถ้าพ่อแม่มาเห็นเนี่ยคงภูมิใจกูแย่เลยครับว่าเออกูส่งลูกให้กูมาเรียนกูอยากเห็นลูกเนี่ยเป็นคนเสือกเป็นควายซะงั้น
ไอ้สัส Nice.
ในปี สองพันสิบหก นะครับผู้กำกับอย่างจัสตินลินนะครับเปิดเผยกับ Digital Spy ว่าในช่วงที่ถ่ายทำหนังเรื่อง The Fast and Furious Tokyo Drift
มึงบ้าเปล่าเนี่ย พูดไม่รู้เรื่องแล้วพูดแม่งซะเร็วเลย
The Fast and Furious Tokyo Drift ปี สองพันหก นะครับ ซึ่งการถ่ายทำเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่ เพราะว่าทางญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนี่ยไม่อนุญาตให้เขาเนี่ยถ่ายทำหนังในเมืองโตเกียว ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามึงจะห้ามอะไรกันนักกันหนาแค่นิดเดียวก็ไม่ได้ว่าเฮ้ยมึงจะมาถ่ายทงถ่ายหนังอะไรดิบดงดิบฟิวฟิวฟาวฟาวไม่ได้ และไม่หนำซ้ำมึงยังเปิดฮาเลมกับซ่องอกน่องของน้องแต่ละคนนี่มันช่างแบบเฮ้ยกูเก็บข้อมูลใส่ข้อมือแล้วอ่ะมันมันไม่ได้ว่ะ แต่เนื่องด้วยผู้กำกับจัสตินลีแล้วก็ทีมงงทีมงานเนี่ยอยากที่จะถ่ายให้ได้ มึงก็รู้ว่าห้ามกูนะมันห้ามยากก็คนมันจะไปอ่ะมันจะห้ามได้ยังไง
มึงหยุดกูไม่อยู่หรอกไอ้บุรุษพยาบาล
ใช่ไหม ทาง Universal เนี่ยก็เข้าใจเป็นอย่างดีนะครับ ก็เลยจำเป็นจะต้องจ้างคนมารับส้นตีนแทนนั่นเองนะครับ คือถ้าพูดเป็นอย่างสุภาพเรียบร้อยนั่นก็คือแบบเหมือนกับเป็นแพะรับบาปอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งจัสตินลีเนี่ยจำเหตุการณ์เหล่านั้นได้เป็นอย่างดิบดีเลยก็ว่าได้นะครับ ในขณะที่เรานั้นกำลังจะถ่ายทำในเมืองโตเกียว ซึ่งมันเป็นเมืองที่ค่อนข้างที่จะสวยงามแล้วก็มีวัฒนธรรมที่แตกต่างออกไปอย่างมาก ซึ่งมันเป็น location ที่ค่อนข้างที่โคตรดีโคตรสวยเหมาะสำหรับหนัง Tokyo Drift เป็นอย่างมาก แต่ก็เสือกไม่ให้กูถ่ายทำซะอย่างนั้น กูอุตส่าห์หา location โคตรดีโคตรแจ่มให้ละ พอไม่ได้รับการอนุญาตอย่างเป็นทางการก็ต้องมีการเตรียมงานอย่างลับๆกันนะครับ <laughs> มึงพูดใช่แบบขบวนการค้ายาข้ามชาติอย่างนั้นอ่ะ และเวลาทีมงานเตรียมฉากกันเนี่ยก็มีคนเดินผ่านไปผ่านมาเดินตัดซ้ายตัดขวาเดินตัดหน้ากูซะอย่างนั้นผู้กำกับนี่ถึงขั้นจะคว้างเร็วหลังสักป้างหนึ่ง แล้วก็หนุมานถวายไข่ ถวายแหวนถวายไข่มันมีที่ไหนมึงเรียนไหนมาเนี่ยมึงเรียนไหนมาเนี่ยเอ้าก็แหวนมันกินได้ปะล่ะไข่มันกินได้อะ แล้วก็มันมีคนบางส่วนเดินเข้ามาหาผู้กำกับจัสตินลินด้วยนะครับซึ่งเขานะก็คงพูดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแต่จัสตินลินน่ะไม่เข้าใจภาษาญี่ปุ่นอยู่แล้วก็เลยทำแบบพูดง่ายๆแบบอาริกาโตอาริกาโตอีคืออีคืออีไตอีไตอีไตชิโมจิชิโมจิซึ่งคนญี่ปุ่นน่าจะคิดในใจว่า
ไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ย
ซึ่งผู้กำกับจัสตินลินเองเนี่ยอยากที่จะถ่ายในชิบูย่านะครับเพราะว่ามันเป็นย่านที่คนพลุกพล่านมากที่สุดมันเหมือนกับเป็นย่านที่ยอดฮิตในโตเกียวอะไรทำนองนั้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยตำรวจตำรวจก็นิสัยดีด้วยนะครับไม่เอ่อไม่ไม่เหมือนกับประเทศบางประเทศนะครับประเทศอะไรวะไม่รู้ทางผู้กำกับจัสตินลินแล้วก็ทีมงงทีมงานเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณสิบนาทีนิดๆนะครับในการถ่ายทำในย่านชิบูย่าต้องถ่ายทำก่อนที่พวกตำรวจจะมาจับหรือจะมาไล่เห่อพวกเรานั่นเองนะครับพอใช้เวลาถ่ายทำเนี่ยประมาณสิบนาทีปุ๊บตำรวจตำรวจก็เข้ามาเลยครับเหมือนรู้งานน่ะตำรวจก็เฮ้อเฮ้อหยุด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 มึงทำอะไรเนี่ยมึงทำอะไรเนี่ยมึงไปเลยนะเดี๋ยวมึงเจอกระบองหนองไม้ไผ่ตีบวกสิบฟาดหน้ามึงไม่รู้ด้วยนะไป
ให้กูรู้นะว่าใครทำกู
แต่ทรายไปแล้วกูถ่ายทำได้เสร็จพอดีเรียบร้อยกูได้ทุกซีนที่กูอยากได้แล้วเพราะว่าทางทีมงงทีมงานผู้กำกงผู้กำกับแล้วก็นักแสดงเอ็กตงเอ็กตาแล้วก็นักแสดงนำทุกคนเนี่ยมีการซ้อมถ่ายค่อนข้างที่จะเป๊ะมากเลยนะครับมันเลยทำให้การถ่ายทำเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้เวลาน้อยมากๆเลยนะครับเร็วแรงไวชัดดังตับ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 เลยอ่ะ แต่มันมีเหตุการณ์ที่ไม่คิดไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าตำรวจตำรวจเนี่ยไม่ได้มาแค่ไล่หรือมาพูดจาดีๆเท่านั้นนะครับเขาหยิบกุญแจมือจะมาใส่ด้วยซึ่งในระหว่างหน้าสิวหน้าขวานอลเวงไม่รู้ว่าใครจะไปทางซ้ายทางขวาหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยก็มีคนเปรียบเสมือนชายผู้ขี่ม้าขาวชายนิรนามท่านหนึ่งเนี่ยเข้ามาช่วยผู้กำกับจัสตินลินได้ทันอย่างท่วงทีนะครับซึ่งเขาผู้นั้นน่ะไม่มีใครรู้จักมาก่อนแม้แต่จัสตินลินเองก็ตามนะครับจู่ๆเขาก็เดินมาบอกเลยว่าเออผมเป็นผู้กำกับเองครับอะไรวะเนี่ยเฮ้ยมันก็เลยทำให้จัสตินลินเนี่ยรู้เลยว่ามันเป็นงานของเขาที่เขาเนี่ยถูกส่งมาจากแดนไกลเพื่อปกป้องเพื่อนพ้องหนองไผ่แก้วเพื่อไม่อาจให้ศัตรูฆ่าผู้ใดได้และพวกเราจะกำชัยชนะไปสู่พี่น้องอโยธยา <laughs> กูว่าหนักแล้วกู <laughs> กูหนักแล้ว มันก็เลยทำให้ชายนิรนามท่านนั้นน่ะกินข้าวแดงในคุกคืนหนึ่งพอวันเวลาผ่านไปเรื่องราวเหล่านั้นน่ะมันก็ยังฝังจิตฝังใจผู้กำกับอย่างจัสตินลินเป็นอย่างมากเลยนะครับมันถึงขั้นทำให้จัสตินลินเนี่ยขอบพระคุณจัดนักเลยนะเจ้าไอเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยมันทำให้เราเห็นได้ว่าไอเบื้องหน้าที่มันสุดแสนจะ perfect เนี่ยเบื้องหลังเนี่ยมันเละเทะแค่ไหนนะครับมันเหมือนกับข้างนอกสุกใสข้างในตาติ้งโด่งตับตับตับมันทำให้เราเนี่ยได้เรียนรู้ได้ว่าบางครั้งเนี่ยเราต้องกล้าที่จะเสี่ยงอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อให้ได้มาอะไรสักอย่างหนึ่งที่เราพอใจมากที่สุดนะครับมันมีประโยคประโยคนึงเนี่ยที่บอกกับเรามาตั้งแต่เด็กๆแล้วว่าถ้าอยากเปียกฝนก็ต้องไปยืนตากฝนถ้าอยากดำนาก็ต้องเปื้อนโคลนถ้าอยากรักใจจนๆก็มาทางนี้ได้นะจ๊ะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังจงกำลังใจให้กับผมในการทำคงทำคลิปต่อไป ถ้าคุณนั้นอยากให้ผมทำเรื่องอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะเจ้า